มื้อแรกที่ฉันถึงเชียงราย คือวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ซึ่งร้านส่วนใหญ่จะปิดใช่ไหม แต่ว่าร้านเนี้ยเปิดคือข้าวซอยห้อยขา รีวิวอะคือคนกินเยอะมาก น่ากินมาก ฮัลโหล ข้าวซอยไก่ โอ้โห แบบอร่อยอะ
เปรี้ยวนะ
เติม
โอ้โหใส่
คือซุปเข้มข้นอะ อือหือ ร้านนี้อร่อยนะ อยู่ในแม่จัน ข้าวซอยห้อยขา อื้อหือ ลำขนาด ที่มาที่นี่วันนี้เพราะอยากกินน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อือฮึ
อือหือ
อร่อย
ฉันให้ร้านนี้เข้มเลยอะ
อืม
ใส่เปรี้ยวหน่อย
เส้น
นี่ ที่นี่เขากินน้ำเงี้ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยนะ อืม เฮ้ย อื้อหือ
เป็นไง
ฉันให้ร้านนี้ มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เนื้อตุ๋น แล้วเนื้อเป็นเนื้อ
ข้าวซอยห้อยขาแม่จัน
น้ำซุป
สุธี
อืม
แต่ลองชิมเนื้อว่าเปื่อยไหม
ดู
อื้อหือ ฉันให้ร้านนี้ข้าวซอยห้อยขา ต้องมากินอร่อยมาก อยากได้หมูเยอะๆเดี๋ยวสั่งพี่เขา
อ๋อเดี๋ยวมา
นี่ จะเต็มค่ะ สับเน้นๆค่ะ นี่ อื้อหือ happy ละ
ไปครับ
อื้อหือ เยียวยาทุกอย่างที่เจอมาเมื่อเช้าให้อภัย
แต่ร้อนเหมือนกรุงเทพไหม
ร้อนกว่า
<chuckles>